ค่ะ อันนี้ใส่ผิวมะกรูดลงไปตำนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้นะคะ เมื่อละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่ข่าลงไปค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ขิงลงไปนะคะ ค่ะ ใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้งแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่เกลือลงไปค่ะ จะได้ตำง่ายๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอม ค่ะ พอเราได้ตำได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่กะปิเข้าไป ความละเอียดจะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ละเอียดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว ล้างผักบุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นผักบุ้งกัน ล้างผักบุ้งก่อน ค่ะ เมื่อเราทำการล้างผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดโคนผักบุ้งออกนะคะ ช่วงปลายๆอะค่ะ เราไม่ต้องเอาก็ได้ นะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ส่วนนี้เราจะเอานะคะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ส่วนของเนื้อหมูนะคะ ที่เราจะเอามาแล่นะคะ แล้วก็เอาไปทอด ค่ะ แล้วก็หั่นเนื้อหมูได้ประมาณนี้นะคะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะเอามาหมักกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดพริกขิงกันนะคะ ก็จะมีนะคะ เครื่องแกงที่เราตำเอาไว้นะคะ เครื่องแกง แล้วก็จะมีหมูนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งนะคะ เราจะมาผัดพริกขิงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งนะคะ เพื่อจะมาทอดหมูนะคะ เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่น้ำเย็นค่ะ ค่ะ เราก็เทลงไปในหมูเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาหมูไปทอดนะคะ ค่ะ แล้วก็นำหมูลงทอดเลยนะคะค่ะ หมูเราสุกแล้วนะคะ หมูใกล้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาหมูขึ้นกันนะคะ ค่ะเราตั้งเราตั้งกระทะเลยนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่เครื่องแกงที่เรา ได้ตำ ไว้สักครู่นะคะ นำมาลงผัดกับน้ำมัน ค่ะผัดไปนะคะ จนพริกแกงสุกค่ะ ต้องผัดให้พริกแกงสุกนะคะ ค่ะเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปนะคะ ค่ะพยายาม ผัดผักบุ้งให้มันสลบนะคะให้ผักบุ้งนิ่ม ค่ะตอนนี้เปิดไฟแรงได้แล้วนะคะ ผัดผักบุ้งให้สุกเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะได้ประมาณนี้ ค่ะเราตักใส่จานเลยนะคะ แล้วเราก็เอาหมูกรอบที่เราทอดไว้นะคะ วางข้างๆจาน เสร็จแล้วค่ะ